สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี เสียนนท์ และ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนทุกท่าน ทั้งวงหนึ่งและวงสอง สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่า เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราก็ วันนี้ก็ได้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน <coughs> ตามอัธยาศัยของน้องน้องก็ เดินไปดูโน่นดูนี่ตาม วิสัยทัศน์ของน้องน้องก็ไปดูบ้านที่กำลังก่อสร้าง อยู่ของ ศรีเกียรติสร้างบ้านและน้องก็ได้ พักผ่อนเต็มที่แล้วสำหรับวันนี้และวันที่ยี่สิบสองน้องก็จะไป เล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามในงานหนึ่งร้อยหกสิบปี ของจังหวัดมหาสารคาม น้องก็จะไปเล่น ขึ้นคอนเสิร์ต สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันที่ยี่สิบสองสิงหาหกแปดนี้นะครับ และวันที่สามสิบตุลาหกแปดก็เป็นงานบุญกฐิน ของพ่อเอกแม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปีที่สามนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ